แล้วมาครับผมกับ skin สุดเท่ของ Mercenary นั่นเองนะน้องๆอาจจะโอ้ยเจมันสวยจังเลยมันสวยจังเลยแต่อย่าลืมนะว่า มันอาจจะไม่เข้าเซิร์ฟเรา <laughs> โอ้โหคำว่าไม่เข้าพูดเบาๆก็เจ็บ แต่อาจจะไม่แน่ครับเพราะว่าทีมงานเนี่ยครับยังไม่ยืนยันเนาะแต่ว่าที่แน่ๆคือเข้าเซิร์ฟจีนแหละแน่ๆอ่ะ skin Mercen นะครับจะเข้ามาขายวันที่ 23 ธันวานะครับก็นั่นแหละ crossover กับ B.Duck นะครับจะเป็น skin ม่วงหรือว่า skin ระดับ A นั่นเองนะจะสามารถซื้อได้เฉพาะเสียงสะท้อนเท่านั้นนะครับคือเสียงสะท้อนก็คือสแตมแดงนั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละเติมแต่ skin เนี่ยครับคือมันออกแบบมาแบบ <laughs> มันสวยมากนะออกแบบมาแบบสมัยใหม่ดูแบบดูเรียบหรูนั่นแหละ ก็จะมีรูป B.Duck นะครับตรงนี้นั่นเองนะ อ่ะไปดู skin ถัดไปกันดีกว่าครับส่วน skin ถัดไปเนี่ยครับเป็นของ Norton นั่นเองนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า skin เนี้ยเข้าเซิร์ฟเราแน่ๆครับคือ skin เนี่ยจะเป็น skin ม่วงนะครับและก็จะมาขายนะครับวันที่ 9 ธันวาคม 13,888 เสียงสะท้อนนะครับหรือว่า 4,888 ชิ้นส่วนนั่นเองนะ skin จะเป็น skin ม่วงนะครับก็จะขายในร้านค้าปกตินั่นแหละแล้วก็ใช้บัตรปลดล็อก skin ม่วงได้นะครับโอ้ยเจ็บปากร้อนในโอ้อย่างที่น้องคอมเมนต์เลยน้องบางคนคอมเมนต์ว่าพี่เจมไม่ร้อนในก็ไฟดับนี่คือเรื่องจริงเลย แต่เรามาดูวิดีโอ skin กันดีกว่านะครับว่า skin อันเนี้ย skin ใหม่เนี่ยเป็นไงบ้างเนาะ ผ่อนเสียงได้ไหม อันนี้ก็จะเป็น skin ของ นักเขียนนิยายนะครับโอ้โหคิดนานนะเนี่ย ไหนขอดูใกล้ๆสิ skin ก็สวยครับออกแบบมาดูหล่อกว่า skin ปกติอีกนะเอาจริงๆออกแบบมาดูหล่อกว่า คือ skin ก็ตัวละครก็ตัวละครเดียวกันนะ แต่อาจจะเป็นเพราะองค์ประกอบอื่นๆครับ มีเกล็ดหิมะรอบๆเนี่ยไอเกล็ดหิมะเนี่ยไอออร่าอย่างเงี้ย มันทำให้กระตุกหนักอยู่นะไอออร่าฟุ้งๆแบบเป็นผงๆอะไรพวกเนี้ย อ๋อมีการเปิดสมุดแล้วครับมีการเปิดสมุดตอนเขียนเนี่ยก็มี ออร่าแบบคล้ายๆกับน้ำแข็งด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มอตันนะทุกคน ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละโอ้พี่เจมผมก็เห็นอยู่ว่าไม้มอตันบอกเฉยๆบอกเฉยๆเผื่อคนอื่นก็ไม่รู้ไงเผื่อคนเข้ามาใหม่ ไม้มอตันเนี่ยครับเหมือนจะเป็นไฟนะอ้าวมีโจ๊กเกอร์เฮ้ยหรือว่ามีอาจจะมี ใช่สองคนนี้ คณะละครเนี่ยคณะละครเดียวกันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ คณะละครสัตว์เพราะว่าไม้มอตันเนี่ยครับก็มาจากคณะละครสัตว์ส่วนโจ๊กเกอร์เนี่ยก็มาจาก คณะละครสัตว์เหมือนกัน เป็นไปได้เป็นไปได้ skin นะครับเหมือนจะเป็นธาตุไฟเนาะ ส่วนนักเขียนนิยายก็เป็นน้ำแข็งครับออกมาตัดขั้วกันได้ไม่รู้จะลงตัวหรือเปล่า แต่ skin ก็สวยแหละ สวยแหละ <laughs> สวยแหละคืออะไร skin เซีย ฮะ skin เซีย skin มันสวยไหมทุกคนมันสวยไหม <laughs> ทุกคนคิดว่า skin เซียสวยไหม ผมว่ามันก็สวยนะแต่ว่า ทำไมมันดูแบบ มันดูล้นๆไงก็ไม่รู้อ่ะมันดูแบบมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างหนึ่งอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างบางอย่างอ่ะ ที่ทำให้มันจะสวยกว่านี้ มันขาดสีอะไรหรือแบบ อะไรบางอย่างอ่ะแต่ว่าผมว่ามันสวยแล้วนะแบบประมาณนี้ก็สวยครับ มันขาดอะไรนะ มันขาด อะไรไปนิดนึงอ่ะขาดไปนิดเดียวอ่ะ จะทำให้ skin เนี้ย perfect มากครับแต่ถามว่าสวยไหมตอนนี้ ก็สวยนะดูใกล้ๆก็สวยอยู่ และอย่าลืมผมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับโอ้โหร้อนไหนเมื่อไหร่จะหายเนี่ย <laughs> โอ้